เจอคลิปนี้ในครั้งแรกคำตอบจะเป็นเวลาปัจจุบันของคุณเสมอ ขอให้มีความสุข
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พลังงาน random วิบากกรรมความรักใช่ไหม ที่ทำให้เราไม่สามารถลืมเขาได้ทั้งๆที่ณเวลานี้คุณทั้งคู่ก็เลิกกันไปแล้วแม่ก็ยังคิดถึงอยู่นั่นแหละ เป็นความรู้สึกที่อึดอัดใจจังเลยเนาะเผลอแป๊บแวบเข้ามาในหัวซะแล้วนะคะ วิบากกรรมความรักใดหนอที่ทำให้เราไม่สามารถลืมเขาได้นะคะเป็นพลังงานของชาวธาตุลม ชาวธาตุลมประกอบไปด้วยสามราศีนะ กลุ่มราศีเมถุน กลุ่มราศีตุลนะคะ ราศีกุม ลัคนาเมถุน ลัคนาตุล ลัคนากุม ฟังพลังงาน random นี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะอ่ะเรามาว่ากันที่วิบากกรรมความรักใดที่มันตอกสลัก มันทำให้เราไม่สามารถลืมเขาได้ ป่านนี้เขาไปมีคนอื่นแล้วหรือยัง แม่เดี๋ยวต้องดูกันแล้วนะคะ ขอเป็นเป็นตัวแทนเช็คพลังงานให้กับชาวธาตุลมนะคะ กับพลังงานของความรู้สึกของคุณว่ามันมีวิบากกรรมด้านใด ใช้ไพ่ที่มันเป็นแนวพลังงานหน่อยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ มา อ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ เราไปเช็คพลังงานวิบากกรรมดีกว่า วิบากกรรมใดหนอ โอ้โห ความรักมักจากจร คือคุณเป็นคนที่เมื่อมีความรักนะคะ คุณก็ ปกติค่ะ ของมนุษย์ทุกคนรักมากก็ทุ่มเทมากเนาะ ความรักมักจากจร เวลาที่คุณ สิ้นสุดความสัมพันธ์กันอ่ะ คุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่า พะวักพะวงเดี๋ยวหน้ามองหลัง นั่นหมายความว่าต่อให้เลิกกันคุณก็ยังคิดถึง ต่อให้กลายเป็นอดีตคุณก็ยังคงมีความทรงจำเกี่ยวกับเขาให้คิดถึงได้ มันไม่ได้ทำให้คุณทุกข์ทรมานใจ ไม่ได้ทำให้คุณต้องนอนร้องไห้ทุกคืนหรอกค่ะ แต่มันเป็นอยู่ในจิตใต้สำนึกอยู่ในใจหัวใจของเราว่าเราลืมเขาไม่ได้จริงๆ มันเป็นนิสัยส่วนตัวไปแล้วนะคะ แต่ถามว่าคุณสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ไหม คุณใช้ชีวิตอยู่ได้นะคะ คุณก็มีความสุขกับวิถีชีวิตของคุณเอง คุณเป็นคนที่ไม่ลืมอดีต แต่ไม่ได้นำเอาอดีตมาเป็นวิบากกรรมที่จะทำให้คุณต้องทุกข์ทรมานใจในเวลาปัจจุบัน ดังนั้น คุณเป็นคนแค่ลืมยากเท่านั้นเอง ใครใครทำอะไรคุณไว้คุณก็ไม่ลืม ใครดีกับคุณมากคุณก็ไม่ลืม ใครทำชั่วกับคุณไว้คุณก็ไม่ลืม มานี่แหละค่ะ แต่ถามว่าคุณจะทุกข์ไหมคุณไม่ทุกข์หรอกนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ มันก็แค่อยู่ในความคิด ก็แค่ไม่เผาผีกันในกรณีที่ไม่ชอบหน้ากัน แต่ถ้าเป็นคนรักมันก็แค่คิดถึงเขาในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นเอง อ่า นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ค่อนข้างชัดเจนค่ะ เป็นตัวของตัวเองดีนะ นอกจากเลิกกันใหม่ๆอ่ะคุณจะค่อนข้างซีเรียสกับตัวเองถึงขั้นแบบว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับเนี่ยพลังงานธาตุลมจะแบบตีตีปั่นป่วนเป็นลมแบบโอ้โหป่วนใจกันเลยแหละอ่ะเดี๋ยวเรามาว่ากันที่ keyword บรรทัดที่สองนะคะพลังงานนะคะมาอธิบายกันดีกว่าเพราะอะไรคุณถึงลืมไม่ได้จริงๆแล้วคุณลืมได้นะเพียงแต่ว่าขยายความนิดนึงนะคะเพราะว่า มันเป็นภาพรวมนะคนที่ผ่านมาเจอ random นี้ด้วยความบังเอิญหรือโชคชะตาพามานะคะอาจจะตรงกับคุณนะคะ บางช่วงบางตอนหรืออาจจะตรงตลอดทั้ง random นี้นะคะรวมถึงบางคนก็เข้ามาฟังเพื่อความบันเทิงใจนะคะยินดีต้อนรับทุกการรับฟังเลยนะคะหรือว่ามาเป็นเพื่อนฟังกันเพลินๆนะคะยินดีมากๆเลยนะคะอ่ะ แต่ห้ามนำเอาคำพยากรณ์เป็นตัวชี้วัดตัดสินดวงชะตาเนาะนอกจากเป็นการดูดวงส่วนตัวใช้วันเดือนปีเกิดนะคะอันนี้ภาพรวมสิ่งดีๆรับไว้อะไรที่สามารถปรับใช้ได้ปรับใช้ทันทีนะอ่ะเรามาว่ากันที่ห้าใบแรกกันนะคะทุกคนจะมองเห็นพลังงานเนาะ เพราะเหตุใดถามว่ามีวิบากกรรมไหมไพ่บอกเลยคุณไม่ใช่วิบากกรรมหรอกแต่มันเป็นนิสัยความรู้สึกนะคะที่มันตราตรึงใจกับความทรงจำเท่านั้นเองและมันก็ไม่สามารถทำให้ชีวิตของคุณแย่ไปกว่านี้นะคะเพราะคุณก็ใช้ชีวิตดำเนินชีวิตไปตามปกติตามตามสไตล์ตามชีวิตของคุณนั่นแหละนะคะแต่ถามว่าคุณลืมเขาได้ไหมถึงต้องบอกตั้งแต่สามใบแรกแล้วพอไพ่ขยายก็ยังเหมือนเดิมนะคะนั่นหมายความว่าคุณไม่ได้เคยลืมคนที่ดีที่สุดคนที่รักที่สุดคนที่ทำแย่ที่สุดกับคุณคนที่นินทาคุณคุณไม่เคยลืมเพียงแต่ว่าบางครั้งบางอารมณ์เนี่ยมันก็จะแวบเข้ามาในหัวยิ่งเป็นความรักด้วยนะรักมาก ก็จะยิ่งแวบเข้ามามากเป็นประสบการณ์เราถือเป็นประสบการณ์ในช่วงหนึ่งที่เราไม่สามารถลืมได้ทรยศหักหลังคุณคุณก็ไม่ลืมนะคะบางทีบางคนก็เรียกเป็นฝันร้ายนานๆฝันทีหรือว่านานๆแบบว่ารู้สึกแบบเจ็บใจทีอะไรแบบนั้นนะคือนานๆมากแล้วนะคะณเวลานี้ถามว่าดวงของคุณน่ะเป็นดวงที่ปิดกั้นความรักหรือเปล่าไม่ใช่นะเพราะเวลาที่คุณหมดความรู้สึกด้านความรักคืออ่าเขาเรียกว่าช่วงเฮิร์ตมากๆเนี่ยมันดิ่งจริงๆคุณจะมีพลังงานที่ดิ่งมากๆแต่เมื่อไหร่ที่หมดเวลาของการแบบเฮิร์ตและคุณก็จดจำเขาไว้คุณจดจำเรื่องราวบางช่วงบางตอนแต่แค่ไม่นำมารบกวนจิตใจและดวงของคุณก็เปิดสำหรับความรักครั้งใหม่ด้วยคุณมีเกณฑ์พบเจอความรักครั้งใหม่รวมถึงพลังงานคนรักเก่านะมันก็มีเกณฑ์ที่โลกมันจะเหวี่ยงอะให้มาเจอกันในบางช่วงบางตอนหรือด้วยความบังเอิญก็มีแต่ดวงคุณก็ยังพอมีรักใหม่ได้เสมอนะคะพลังงานของคุณเป็นพลังงานที่ เมื่อไหร่ที่คุณโสดคุณจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะแล้วก็เป็นคนที่ ตัดสินใจที่จะรับรักคนก็ยากด้วยนะคะและถ้าถามว่า เอ่อเป็นคนที่หน้าหน้าแจ่มใสไหมคือถ้าเวลาทำงานหรือว่าเขาเรียกว่าคนหน้านิ่งแล้วดุดีกว่าแต่ไม่ได้มีอารมณ์โมโหใครเลยแต่เป็นคนหน้านิ่งแล้วมันทุกอย่างมันดูเข้มขังดุดันไปซะหมดเนี่ยเป็นพลังงานของคุณนะคะแล้วคุณเป็นคนพูดตรงในบางเรื่องด้วยดังนั้น คนเขาก็เลยแบบไม่อยากอาจหนุ่มๆสาวๆที่แบบว่าอยากจะเข้ามาจีบคุณก็อาจจะจีบไม่ได้ทีนี้ถามว่าพลังงานที่พูดถึงเนี่ย คนรักคนไหนของคุณที่อยู่ในราศีอะไรนะที่มันทำให้คุณถึงกลายเป็นแบบว่าลืมไม่ได้เลยนะคะนั่นหมายความว่าเขาคนนั้นอาจจะอยู่ในกลุ่มของชาวราศีมีนนะชาวราศีพิจิกชาวราศีกรกฎนะคะแล้วก็เป็นชาวราศีมังกรพฤษภกันด้วยเนี่ยเป็นพลังงานที่ถ้าคุณรักคนคนนี้คุณจะลืมยากยากในหกราศีเนี่ยอ่ะเชื่อมโยงกับนักษัตรสมพงษ์นะคะอาจจะเป็นนักษัตรที่เกี่ยวกับนักษัตรขานเถาะนะคะแล้วก็วอกระกาชวดกุลตรงราศีอย่างใดอย่างหนึ่งนักษัตรอย่างใดหนึ่งได้แล้วนะแต่ถ้าเขาคนนั้นที่คุณแหมลืมไม่ได้ตรงทั้งราศีตรงทั้งนักษัตรยิ่งชัดเจนไปกันใหญ่มีพลังงานอะไรที่ชี้ชัดอีกไหมเอาเป็นตัวเลขค่ะอาจจะเขาคนนั้นอาจจะเกิดวันที่แปดหรือเกิดเดือนสิงหาคมนะคะหรืออาจจะมีพลังงานของคำว่าวันพุธกลางวันพุธกลางคืนเข้ามานะหรือว่าเขาคนนั้นอาจจะมีพลังงานของ ความเป็นอาทิตย์นะคะหรือความเป็นมกราคม และพอ เชื่อมโยงกันน่ะนะคะมันก็อาจจะมีตัวเลขสัมพันธ์ก็คือเลขหนึ่งกับเลขแปดนะคะสลับที่ประกบติดกันไปมาหนึ่ง แปด แปด หนึ่งนะคะเนี่ยอาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดเขาเป็นพศเกิดเขาหรือว่าอาจจะเป็นสี่ตัวหลังทะเบียนรถหรืออาจจะเป็นเลขที่บ้านเลขที่คอนโดชั้นคอนโดเป็นตัวเลขวันบอกรักเป็นตัวเลขที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เราเลิกกันจำนวนวันจำนวนปีอะไรแบบนี้ด้วยนะคะมีเลขหนึ่งมีเลขแปดสลับที่ไปมาหรือแยกเดี่ยวกันไปเลยนะคะตรงราศีตรงนักษัตรแล้วแถมมีตัวเลขสมพงษ์เข้าไปเกี่ยวสัมพันธ์สามอย่างรวมกันเนี่ยก็คือพลังงานที่คุณจะลืมยากที่สุดเลยก็คือเขาคนนั้นอย่างแน่นอนแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าคุณไม่ใช่ดวงจิตอ่อนไหวขนาดที่จะเอามาทำให้ปัจจุบันมันทุกข์นี่ก็ไม่เห็นจะเป็นไรนะคะก็คิดถึงได้เนาะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาหนึ่งก็แล้วกันอ่ะเราไปต่อกันดีกว่าว่าตอนเนี้ย พลังงานของคุณเนี่ยยังคงแบบว่าเอ่อ คิดถึงไม่เลิกอ่ะเออยังมีแวบๆแวบอย่างเงี้ยแล้วเขาล่ะแล้วพลังงานของเขาอ่ะมีแวบๆบ้างหรือเปล่าอ่ะไปเช็คพลังงานของเขาว่ามีแวบๆคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าเนาะ The Lover เขาก็เป็นเออเขาก็มีพลังงานของความคิดถึงคุณปะปนแวบๆแป๊บแป๊บแป๊บมาเหมือนกันแหละนะคะ เออบะอุ๊ยตายแล้วบางครั้งก็แอบแนวคิดถึงคุณเหมือนกันนะอืมอืมอืมขอขอดูอีกสักใบหนึ่งนะ เขามีแว็บที่อยากจะกลับมาคืนดีกับคุณนะคะอันนี้ไม่ได้พูดให้แบบว่า ยิ้มแย้มแจ่มใสหรือว่าแบบหัวใจพองโตนะ มันมีช่วงเวลาหนึ่งนะคะที่เขารู้สึกคิดถึงคุณนะคะแล้วก็อาจจะทำให้เขารู้สึกแบบว่าเออในในการจบความสัมพันธ์กับคุณเขาก็มีช่วงแรกมันอาจจะเหมือนกับว่าเขาพีคเลยโอ้โหเลิกกับคุณไปอาจจะมีความสุขกับชีวิตดีดาก็ได้แต่พอสักระยะหนึ่งผ่านไปอ่ะเขากลับคิดถึงคุณมากเนาะแล้วเขาเคยมีแว็บหนึ่งนะที่อยากจะกลับคืนมามาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีแว็บมีแว็บคิดถึงคุณเหมือนกันแต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้กลับมานะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาก็มองว่าเออ ต่างคนก็ต่าง ต่างสิ้นสุดแล้วอ่ะก็ควรจะหาความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นซึ่งมันอาจจะดีกว่าก็ได้ตัวเขาก็อาจจะมองว่าต่อไปเขาอาจจะได้ความสัมพันธ์ที่ดีแล้วคุณก็อาจจะเจอเส้นทางความรักคู่ครองที่ดีเขามองเป็นแบบนี้เขาก็เลยกลายเป็นแบบว่า ไม่กล้ากลับมาจริงๆแล้วเขาเหมือนอยากจะกลับมาหาคุณหรือมาพูดคุยกับคุณในช่วงแรกๆหรือมาระบายกับสิ่งที่เขาตัดสินใจผิดพลาดหรือความรักเข้าไปแบบมีปัญหาเงี้ยเวลาเขาเลิกกับคุณเขาเกิดเกิดมีคนอื่นใช่ไหมเขาก็แบบว่าพอคุยคุยเหมือนมีปัญหาอยากจะมาระบายกับคุณแต่สุดท้ายเขาเลือกที่จะไม่นะอืมถ้าเขาเลือกที่จะกลับมานั่นหมายความว่าเขาจะมีโลกสองใบทันทีเขาก็เลยเลือกว่า เออ ไม่ดีกว่าไม่คบซ้อนไม่อะไรดีกว่าก็คือตัดให้ขาดไปเลยแต่แวบนึงเคยคิดถึงคุณนะคะมีมีเกณฑ์คิดถึงคุณแล้วปัจจุบันนี้ล่ะคิดถึงหรือเปล่าเออปัจจุบันนี้ล่ะเขายังคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่านะ ก็มียังมีแวบคิดถึงคุณอยู่นะคะต่อให้เขามีความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะเขาก็ยังมีแวบคิดถึงคุณอยู่แต่ว่าชีวิตเขาเดินหน้าแล้วค่ะแสดงว่ามีคนเข้ามาในดวงชะตาของเขาแล้วตั้งแต่ใบนี้แล้วเขามีตัวเลือกเข้ามาในชีวิตอะนะคะแต่เขาก็ประสบความสำเร็จบ้างไม่ประสบความสำเร็จบ้างในด้านความรักตั้งแต่เลิกกับคุณน่ะนะคะแต่ณตอนนี้เหมือนเขากำลังเจอความสัมพันธ์ครั้งใหม่แต่ชีวิตเขาไม่หยุดนิ่งอะเขายังไม่หยุดเรื่องของความรักเขาอาจจะมีในโหมดของอารมณ์ที่ไม่แน่นอนนั่นหมายความว่าอาจจะยังเจ้าชู้อยู่หรืออาจจะยังคงที่อยู่ในเกณฑ์ที่คบได้เรื่อยๆยังไม่ได้สิ้นสุดกับใครนะคะจริงๆแล้วเขามีความรักมาเรื่อยๆเลยนะ อืม งอนง้อทะเลาะนะคะพังพินาศโอ้โหแสดงว่าความรักของเขาเนี่ย ไม่ค่อยสวยหรูเนาะเส้นทางความรักของเขาอ่ะยังไม่ได้จบง่ายๆยังคงต้องเปลี่ยนผ่านความรักอีกหลายๆคนเพราะความรักของเขาอ่ะมันมีความไม่ซื่อสัตย์มันมีมันมีการทรยศหักหลังในความสัมพันธ์เกิดขึ้น แล้วก็งอนงอแล้วก็พังทลายแสดงว่าความรักของเขาไม่ค่อย success นะตั้งแต่เขาเลิกกับคุณไปก็อาจจะมีเกณฑ์แบบว่าเปลี่ยนคู่อยู่บ่อยครั้งหรือว่าคบกันแล้วก็หาความสุขไม่ได้มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้บางทีคุณอาจจะมองเห็นเขาว่าเขามีความสุขแต่พอเขาปิดประตูบ้านในบ้านเขาอาจจะทะเลาะกันไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นหลังคาบ้านเขารั่วน้ำท่วมในบ้านแต่ทุกคนมองว่าบ้านหลังนี้สวยจังคงไม่มีใครรู้ว่าหลังคารั่วเนาะเออประมาณนี้นะคะนั่นหมายความว่าทุกข์ภายในใจของเขาค่อนข้างสูงในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะถือว่ามีทุกข์เหมือนเขารู้สึกว่าไม่น่าเลิกกับคุณเลยอะอารมณ์ประมาณเนี้ย ไม่น่าเลิกเลย แต่เมื่อเลิกแล้วก็คงเดินหน้าต่อไป ก็คงไม่อยากย้อนกลับไปแล้วนะคะ ที่ไม่อยากย้อนกลับไปเพราะว่ามันเหมือนเขาทำผิดกับคุณมากจนไม่อยากย้อนกลับไปซะมากกว่านะ อารมณ์นั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวขอดูต่อมาขอเปลี่ยนไพ่ชุดใหม่นิดนึงนะคะ ว่าในพลังงานนี้นะคะ ตัวของคุณนั้นจะ move on และมีรักใหม่ใช่หรือไม่ เอ๊ะเมื่อคุณ move on แล้วคือเลิกคิดถึงเขาอะเท่ากับประตูดวงความรักมันเปิดนะคุณจะมีรักใหม่ใช่หรือไม่ โอ้ยประตูเปิด คือต้อง move on จริงๆนะคะ นั่นหมายความว่าจะต้องไม่คิดถึงเขา หรือว่าต้องการกลับไปคืนดีแล้วนะไพ่ใบนี้คุณยังวกวนอยู่กับความสัมพันธ์อยู่ค่ะ ประตูดวงยังไม่เปิดอย่างชัดเจนนะคะ ยังคงวกวนแล้วก็ยังคิดถึงความรู้สึกเก่าๆอยู่นะคะ อาจจะไม่ได้มากมายนะ คุณยังอยากให้คุณแอบคิดถึงเขาอยู่อะพลังงานเป็นแบบนี้นะคะ สิ่งเดียวที่ทำให้คุณมีความสุขกับในชีวิตตอนนี้นะคะ ถ้าคุณยังโสดอยู่ก็จะเป็นเกณฑ์ว่าคุณจะอยู่กับเพื่อนฝูงมากกว่า เพื่อนฝูงเพื่อนเที่ยวเป็นความสุข แต่พอไม่มีเพื่อนหรือว่าเพื่อนแยกย้ายกันไปมีครอบครัวพลังงานคุณก็อาจจะมีแวบคิดถึงเขาได้บ้างนะคะ อืม แต่ตอนนี้คุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็ เชื่อว่าในอนาคตคุณอาจจะมีเกณฑ์พบความรักครั้งใหม่ และเกณฑ์ของคุณเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าวิถีชีวิตความรักของคุณมันก็ขึ้นอยู่กับฐานชะตาคู่ของคุณด้วย ตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างชัด แต่ตัวของคุณเนี่ยมันเป็นพลังงานที่แบบเหมือนคุณเลือกคบคนยาก เอ่อรักแล้วก็กลัวรักมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคบแล้วก็ไม่อยากจะคบนานกลัวเลิกอะไรมันเป็นอาการแปลกๆอ่ะนะคะ แต่ก็บอกได้เลยว่าคุณมีเกณฑ์พบเจอความรัก แต่ก็ฐานชีวิตของคุณก็ยังไม่ เพราะถ้าพูดภาษาตรงๆ คือบางครั้งก็ยังไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ เพราะคุณกลัวการการผิดหวัง บางทีก็เลยอาจจะขอมีรักช้าหน่อย หรือพูดคุยหรือว่าดูกันนานๆหน่อย อารมณ์ของคุณจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะคะอ่ะ ความสัมพันธ์ในเวลานี้นะคะ เราสองคนจะไม่กลับมาแล้วใช่ไหม กลับมาเป็นคู่นะ เราอยากรู้เดทค่ะ สิ้นสุดจบตัดขาดตัดกันตัดอะไรอาวรณ์คุณทั้งคู่ต่างคนต่างไปจริงๆนะ ไม่ว่าจะเปิดไพ่กี่กี่ครั้ง ถ้าเป็นตัวเขาเนี่ยมันก็แค่แอบแวบคิดถึงคุณ เคยคิดแต่ตอนแรกๆ หลังจากนี้ก็ไม่แล้วเขาก็ไปวิถีชีวิตของเขา ตัวคุณก็ยังแอบคิดแอบแวบอยู่ แต่ก็คุณก็เหมือนคุณก็แอบคิดถึงเนาะ แต่ถามว่าคุณกับเขาจะมีวันบรรจบกันกลับมารักกันไหม ต่างคนต่างตัดขาดกันแล้วค่ะ น่าจะไม่ได้มีเกณฑ์มามาสัมผัสดวงกันแล้ว พอถามพลังงานว่าจะได้กลับมาไหมไพ่เดทขึ้นแบบนี้คือจบนะคะ จบจบจริง จบแบบจบจังเลย เออ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ จากนี้ไปถ้าพลังงานที่คุณกับเขาจะเชื่อมโยงกันคงเป็นในฐานะของเพื่อน เพื่อนที่แบบว่านานๆเจอกันที นานๆทักกันที พยักหน้าอย่างเดียวก็ได้ หรือแบบ เทศกาลทีทักกันทีจะเป็นอารมณ์ของเพื่อนมากกว่านะคะ และ เอ่ จากนี้ไปมันเหมือนกับว่าพอเวลาผ่านไปเนาะ พลังงานของการแบบว่าความโกรธความเกลียดมันก็น้อยลงนะคะความขุ่นเคืองใจอารมณ์ของความไม่ชอบขี้หน้าสิ่งที่เขาทำกับเรามันก็ค่อยๆจางลงไปบ้างตามกาลเวลาดังนั้นคุณทั้งคู่ก็จะมีเกณฑ์ได้พูดคุยกันในบรรยากาศธรรมดาธรรมดานะคะ ตัวเขาก็เป็นตัวเขานะ แล้วก็ไปตามชีวิตถีชีวิตเราอาจจะมีคุยกันบ้างในมุมมองของเออเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมอารมณ์และความรู้สึกก็จะประมาณนั้นนะคะอ่ะตัวเขามีรักใหม่ไปแล้วเนาะตัวคุณก็มีเกณฑ์พบรักนะแต่ดูนานหน่อยนะคะ อ่ะทีนี้เราไปดูผลวิบากกรรมความคิดถึงนี้จะสิ้นสุดเมื่อไหร่เราจะหยุดคิดถึงเขาได้เมื่อไหร่แต่ดูแล้วจะยากหน่อยนะ เออไม่ยากนะไม่ยากไพ่พลังงานบอกว่าคุณมีเกณฑ์สิ้นสุดคิดถึงหยุดคิดถึงเขาได้เหมือนกันนะคะ อู้นั่นหมายความว่า ต้องค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ต้องค่อยเป็นค่อยไปมันเป็นเดวิลนะคะเวลาที่จะแวบคิดถึงเขาก็ให้รู้สึกแบบว่าต้องดึงตัวเองออกมาจากอารมณ์นั้นทันทีนะคะมันเป็นเขาเรียกว่า คุณไม่ได้มีวิบากกรรมนะและคุณไม่ได้อะไรเลยแค่คุณคิดถึงเขาในบางช่วงบางตอนแค่คิดถึงเขาไม่ได้มาตามแบบว่าทำให้คุณต้องหม่นหมองแล้วเรามันแวบไปเองด้วยซ้ำไปในเวลานี้นะคะไม่ได้มีวิบากกรรมเพราะฉะนั้นไม่ต้องทุกข์กับการการคิดถึงเขาคิดก็คิดไปเสร็จแล้วก็รีบรู้สึกตัวแล้วก็ปล่อยวางซะมันก็จะจบนะคะไม่มีอะไรเพราะต่างคนต่างมีวิถีชีวิตที่ ไปคนละเส้นทางนะคะแค่ครั้งหนึ่งในอดีตเนี่ยเราเคยมีความรู้สึกที่ดีแล้วก็มีอดีตร่วมกันในช่วงบางตอนเท่านั้นนะคะใครรู้สึกว่าพลังงานนี้ทำให้คุณรู้สึกหลุดได้จากความรู้สึกตรงนี้ได้เออปลดล็อกแล้วจะไม่คิดถึงแล้วก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้นะคะถ้าชื่นชม random นี้นะคะสามารถกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณที่ทาง YouTube จัดทำขึ้นหรือจะดูในคำอธิบายนะคะก็จะมีรายละเอียดเอ่อเกี่ยวกับอาจารย์การแบ่งปันปุนนะคะกับทุนการศึกษาเด็กก็สามารถไปร่วมด้วยช่วยกันได้นะคะหรือใครอยากจะแชร์กดแชร์ง่ายๆค่ะแชร์เพื่อความสบายใจแชร์เพื่อสร้างกำลังใจแชร์แชร์เป็นผู้ให้ที่ใจดีนะคะขอบคุณสำหรับการแชร์ที่เป็นค่าครูให้อาจารย์นะคะทุกๆการแชร์ขอให้คุณมีความสุขนะคะและขอให้คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตในเขาเรียกว่าในเส้นทางแห่งความรักใหม่ดีกว่าเนาะมีความสุขมากๆนะคะสวัสดีค่ะ